อะไรเหรอ อะไรเหรอ เป็นอะไรเหรอ
เขินอะไรอ่ะ นี่กอดแป๊บ
ว่าไงครับลูก ว่าไงครับลูก อืม หนูว่าไงลูก ครับผม ไป ไหน นะกัน ว่าไงกัน ฮะ ฮะ เป็นอะไรอ่ะ เสมอไป วิท
เลิกเล่นแล้วล่ะเลิก อ๋อซออ๋อซอ
ฮะ ว่าไงครับหนู ว่าไงลูก เธอได้รับได้รู้ใจของฉัน วันจะเปลี่ยนแปลงแต่ไหน
ก็ลองถามคุณผู้ชมดูแล้วกันนะคะ จะส่งท้ายของเก่าต้อนรับของใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยถ้าเป็นคุณผู้ชมที่ตอนนี้อาจจะอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าบางคนไม่ได้ไปไหนนอนดูทีวีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ
แอบใจ ไว้ให้เธอ นั่นเจนเจนเจน ว่า
จะส่งท้ายอยากส่งท้ายอะไรที่มันเก่าแล้วก็อยากต้อนรับอะไรที่มันใหม่
อื ม อื ม เอาจับ
ดีไหม
ส่งท้ายอะไรที่เป็นของเก่า แล้วอยากจะต้อนรับของใหม่ในเรื่องอะไร
เอาง่ายๆก็ได้อยากจะส่งท้ายอะไรและอยากจะต้อนรับอะไร นะคะในช่วงปีใหม่นี้
ก็บอกกล่าวผ่านทางหน้าจอนี้ได้นะครับ
ใช่ลองคุยกันหน้าจอดูนะคะคุณธีระอยากส่งท้ายอยากทิ้งอะไรไว้กับปีเก่าและอยากได้อะไรในปีใหม่
นะฮะ อยากทิ้งอะไรไว้กับปีเก่า ความแตกแยก
อืมใช่ใช่
ความแตกแยกความแตกแยกความไม่ลงรอยความแตกแยกไม่จำเป็นว่าหมายถึงว่าความคิดต้องเหมือนกันนะ
ค่ะ
ความคิด